วันนี้ทีมข่าวพาเดินทางมาเยี่ยมสวนทุเรียนนายูงของพ่อเสงทองเง่า ซึ่งอยู่ที่หมู่ห้า ตำบลนนทอง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานีครับ เราพามาดูต้นทุเรียนกลุ่มแรกๆที่พิสูจน์ให้เราได้รู้ว่าทุเรียนสามารถปลูกได้สำเร็จที่อุดรธานีครับ โดยพ่อเสงได้นำต้นพันธุ์ทุเรียนหมอนทองแท้จากจังหวัดระยอง ติดตัวกลับบ้านมา ยี่สิบ ต้น ปลูกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนกระทั่งถึงปีนี้ทุเรียนเหลืออยู่ สิบ กว่าต้นครับซึ่งมีความสูงมากและออกลูกดกมากๆอีกด้วย ความพิเศษของทุเรียนนายูงก็คือเปลือกบาง เนื้อแน่น กลิ่นหอมแบบทุเรียนระยองแท้ๆ แถมรสชาติดีอีกด้วยครับ
ก็มาวันหนึ่งที่ราคายางมันตกต่ำ นะครับ ก็เลยได้มาศึกษาเรื่องจะหารายได้จากทางอื่นนะครับ ก็เลยมา พยายามทำทุเรียนให้ได้ผลผลิตขึ้นมา เมื่อก่อนก็ ไม่ค่อยสนใจ คือถ้าเป็นลูกก็กิน ถ้ามีก็แบ่งพี่น้องไปกิน ไม่คือสนใจเรื่องผลผลิตว่าจะได้เยอะได้น้อย เพราะว่าตอนนั้นยางเป็นราคานะครับ ก็มาเริ่มเอาใจใส่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทุเรียนหมอนทองสายพันธุ์ ระยองนะครับ อำเภอแกลงนะครับ ครับ อำเภอนายูงมันก็น่าจะได้เปรียบที่อื่นนะ เพราะว่ามันเป็นเป็นที่เนินสูงไม่ต้องไม่ต้องทำโคกนะครับ ไม่ต้องทำโคก ที่ดินมันเป็นที่ระบายน้ำได้ดี แล้วก็ คือมีความอุดมสมบูรณ์ ทำให้ผลผลิตนั้นมีความหวานครับมีความหวานและกรอบนะครับ อร่อย คือเป็นทุเรียนที่เนื้อแน่นนะครับ เนื้อดี
ทุกวันนี้พ่อเสงยังทำหน้าที่ดูแลทุเรียนแห่งความทรงจำสิบกว่าต้นนี้เป็นอย่างดีครับ เพราะนี่คือความภาคภูมิใจของเกษตรกรชาวอุดรธานีที่เปิดตำนานทุเรียนแรกของอำเภอนายูงเลยทีเดียว เรียกได้ว่าถ้าไม่ดีไม่อร่อย ไม่ได้มาตรฐาน พ่อเสงไม่ยอมปล่อยออกจากสวนเด็ดขาดครับ
ก็ในส่วนของ ด้านไม้ผลนะครับ ทางสำนักงานเกษตรอำเภอนายูงนะครับ ก็มีการส่งเสริมในเรื่องของการรวมกลุ่มนะครับ รวมกลุ่มเกษตรกรในเรื่องของการปลูกไม้ผลนะครับ ปัจจุบันก็เกษตรกรนะครับ ก็สามารถมีรายได้ จากไม้ผลนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ มีพ่อค้าคนกลางเขามารับติดต่อรับ ซื้ออยู่ที่สวนเลยนะครับ ประจำสวนนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่สนใจนะครับ ที่อยากจะเดินทางมาเยี่ยมชมนะครับ สวนผลไม้หรือว่า เดินทางมาท่องเที่ยวที่อำเภอนายูงนะครับ ก็ สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอนายูงนะครับ สอบถามข้อมูลได้หรือไม่ก็ เดินเข้ามาที่พื้นที่สวนได้เลยครับ
สนใจเยี่ยมชมสวนทุเรียนของพ่อเสง สามารถเดินทางไปได้ที่หมู่ห้า ตำบลนนทอง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี หรือโทรสอบถามที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หก สาม สอง หก หนึ่ง ห้า ครับ